รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาที่พุทธปัญญาภิรมย์รายการธรรมะเพื่อความอภิรมย์ทางปัญญา จะมามอบธรรมะเพื่อเพิ่มความสุขให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัวกันแล้วนะคะ
โดยวันนี้ค่ะ พระมหาจารุวัฒน์จารณธรรมโม แห่งวัดบางรักใหญ่จังหวัดนนทบุรี มีสาระธรรมและกำลังใจมามอบให้กับทุกท่าน โดยวิธีที่ไม่ธรรมดา ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ หรือว่าในยุควิกฤตอย่างนี้ ทำอย่างไรเนาะ เราจึงจะ มีกำลังใจ ทำอย่างไรเนาะ เราจึงจะมีจิตใจที่ กล้าแกร่ง ในอันที่จะ เผชิญกับวิกฤตแล้วก็ใช้ชีวิต อย่างมีความสุขได้ จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้อง อารู้จัก ฝึกจิต รู้จักทำใจ นั่นหมายถึงว่า ตามคำพระที่ท่านกล่าวว่า เมื่อจิตเศร้าหมอง ทุกขติเป็นอันหวังได้ แต่ถ้าตรงกันข้าม เมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติ ก็เป็นที่หวังได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุด ที่เราท่านทั้งหลาย จะต้อง ทำให้มีทำให้เกิด หรือว่า ทำให้เป็น อุปนิสัยที่จะดำเนินชีวิตได้ ด้วยการ ทำจิตของเรานั้น ให้เปี่ยม ไปด้วยบุญกุศลคุณงามความดี บุญบารมี นั่นคือมีธรรมะ ประจำจิต การที่จะยังจิตให้ผ่องใส ที่เรียกว่าจิตเตอสังกิริเถสุขติปาติกังขา ทำให้เราท่านทั้งหลายนั้น มีความสุข ได้ทุกเมื่อ ได้ในทุกโอกาส ให้เราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกัน อบรมจิตหรือว่าฝึกจิต ด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาเนี่ยอย่างที่ท่านทั้งหลายได้ ทำกันอยู่เป็นประจำแสดงให้เห็นว่า ทุกท่านแลเห็นถึง เรื่องของศีลสมาธิปัญญาเป็นส่วนสำคัญ และที่สำคัญ เราท่านทั้งหลาย ได้แลเห็นถึงประโยชน์ของการสวดมนต์ภาวนา ได้แลเห็นถึงประโยชน์ของการศึกษาเล่าเรียน ได้แลเห็นถึงประโยชน์ของการ ได้ภาคเพียรปฏิบัติเพราะ เราท่านทั้งหลาย มีศรัทธา คือความเชื่อมั่น ในการประพฤติปฏิบัติของเราเพื่อให้เกิดสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคล และเป็นบุญเป็นกุศลเป็นกำลังใจ กับท่านสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพได้ขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีท่านได้ ประพันธ์ เป็นกลอนแหล่ที่จะมอบเป็นกำลังใจ ให้กับสาธุชนทั้งหลาย ในยุคในสมัย ในวิกฤตอย่างนี้ ขออำนวยพร สุนทรประสาทรูปขอ โอกาสกล่าว กถา สีพี วันนี้โยมมีศรัทธาด้วยความเมตตา ฝากสาธุชนชาวโลกปั่นป่วนในทั้งมวลทั่วลา ไวรัสโคโรนา โรคหาปีปนระบาด ทั่วไป เออ ไม่เลือกหน้าคนอยากดี มีจรกลนปัดแนทพีมหา อำนาจชาติเศรษฐกิจ ไวรัสโค วิด ตามบทแนขยี อาวุธแน่ใดใด ไม่อาจราวีโรคเข้า ย่ำยีเป็นพีแต่ยาน โรคนี้รุกลา รโดยสารเครื่องบิน ไปทั่ว ทุกถิ่นเนชีวินเน อาสารคนตายเกลื่อนลา สุดแสนจ้าบานเศรษฐกิจเนก็พลานสะดุดเนหยุดลงอดอยากปากแห้งหมดแรงโรยรา ทั้งไร้เงินตรา จะมาเสริมส่งต้องอยู่ติดบ้านงานไม่ มันคงทุกคนและงุนงงดำรงชีวาและจะอยู่ต่อไป อย่างไร กันเล่าชีวิตซ้อยสาวเงียบเหงา นักหนาเงินลดหมดสิ้น แน่ต้องกินเน่น้ำตา หมดแรงโรยราจิตใจ อาวรณ์พระสงฆ์เมืองไทย ไม่ร้ายปราณีโรงทานทุกที่ตั้งกันในสลอนจัดตั้งโรงทานปานเวทสันดรและท่านเอื้ออาทรไม่ทอนเมตตา เงินตัว ก็ขาดเงินวัด ก็หมดสวดมนต์ก็ลด ทั้งเทศนา พระสงฆ์จึงรวมร่วมใจ ศรัทธาญาติโยมก็มา รวมลง วงทานและพระครูเจ้าคุณเนกวน กันทั่วต่างเป็นเนพ่อครัว จัดปรุงอาหารหน้าแดงหน้าดำกลำหน้าเตาชานโยมมี อาหาร ได้ทานชื่นใจ อนุโมทนา ไม่ยังทุกทานขอให้ ยึดมั่นว่าจะทนไหวทุกคน เพียรทำเพื่อคำคุณไทย ขออำแน่นวยชาย ให้พ้นภายใน เออ เออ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  นา แล ในช่วงเวลาของการฟังธรรมวันนี้ จะนำเรื่องบุญนำพา มามอบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย คำว่าบุญในที่นี้ เชื่อแน่เหลือเกินว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว ที่เราท่านทั้งหลายรู้จักมักคุ้น บุญ คือความดี บุญคือความสุขบุญคือสิ่งที่จะนำพาเราท่านทั้งหลาย ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่ในการงานคำว่าบุญในที่นี้ ไม่ว่าจะเป็น บุญเก่า หรือว่า เป็นบุญปัจจุบัน หรือว่าจะเป็นบุญอนาคต ล้วนแล้วแต่จะเป็นบุญที่จะนำพาให้เราท่านทั้งหลาย ได้ ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่ในการงานทั้งนั้นอย่างเช่นเรื่องของบุญเก่า ที่เรียกว่าปุเพกตปุญญาตา จะเห็นได้ว่าคนเรานั้น เกิดมาไม่เหมือนกันบางคน เกิดมา มั่งมีสีสุข บางคนเกิดมาทุกข์ยากลำบาก บางคนเกิดมา สะสวยงดงาม บางคนเกิดมาขี้ริ้วขี้เหร่เพราะเราทำบุญมาไม่เหมือนกัน นั่นหมายถึงว่าเรามีบุญแต่ชาติปางก่อน ไม่เหมือนกัน ฝากกับท่านทั้งหลายเข้าไว้ ตรงนี้เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ ว่าแม้น เราท่านทั้งหลาย มีปุเพกตปุญญาตา มาไม่เหมือนกัน แต่ในปัจจุบันการเราสามารถที่จะมา สร้างบุญ ทำบุญ ให้เกิดขึ้น ที่เรียกว่าเป็นบุญใหม่ หรือว่าเป็นบุญปัจจุบัน นั่นหมายถึงว่า เรามีสติ เรามีปัญญา เราจะไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทใน เวลา ที่เป็นอยู่ที่มีอยู่ แล้วเราท่านทั้งหลาย ก็จะรู้จักยังบุญดังกล่าวให้เกิดขึ้น อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ คำว่าบุญคือ หน้าที่บุญคือความดีบุญคือความสุข เรามีหน้าที่อย่างไรทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดให้บริบูรณ์สมบูรณ์ที่สุด นั่นแหละเป็นบุญแล้ว คำว่าหน้าที่ในที่นี้เป็นต้นว่า มีหน้าที่ เป็นสามีภรรยา ทำหน้าที่สามีภรรยาให้ดีที่สุดเป็นบุญแล้ว ซื่อสัตย์ซื่อตรงจงรักหนักแน่นต่อกันละกัน ร่วมกันสร้างหลักฐานสรรหลักแหล่งแต่งหลักธรรมทำความดีร่วมกัน นี่เป็นบุญแล้ว เนี่ย มีหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ สร้าง ส่ง สอน แล้วก็เสียสละ เป็นบุญแล้ว มีหน้าที่เป็นลูก เป็นลูกแก้วลูกขวัญ ลูกกตัญญู ทำให้พ่อให้แม่ชื่นใจดีใจปลื้มใจสุขใจ ไม่ทำให้พ่อแม่ช้ำใจเสียใจทุกข์ใจ เป็นบุญแล้ว หากบ้านใด เรือนใดทำได้อย่างนี้ ทุกคนมีหน้าที่เป็นบุญอย่างนี้ ไม่ต้องรอให้ถึงกับล้มหายตายจากเราสามารถที่จะไปสวรรค์วิมานทองได้ เพราะบ้านก็จะกลายเป็นวิมานทอง เป็นสวรรค์บนดิน คนที่อยู่ในบ้าน เป็นเทวดาเดินดิน สามีภรรยาเป็นสามีภรรยาเทวดาพ่อแม่เป็นพ่อแม่เทวดาลูกเป็นลูกเทวดา เพราะว่าทุกคนต่างมี บุญคือหน้าที่ ทุกคนต่างมีความสำนึกรู้สึก ในอันที่จะยังบุญให้เกิดขึ้น ด้วยความ ปฏิบัติในหน้าที่ นี่เป็นบุญอันวิเศษ ส่วนบุญคือความสุขบุญคือความดี เราท่านทั้งหลายในฐานะที่ เป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ถือว่า เราโชคดีมีบุญที่สุดแล้ว และได้มีโอกาส ฟังเทศน์ฟังธรรม จากพระสงฆ์องค์เจ้า ได้มีโอกาสฟังธรรม จากผู้มีความรู้ มีความสามารถ ในการ บรรยายธรรมในการแสดงธรรม ถือว่าเป็นบุญอันวิเศษ เราท่านทั้งหลายคุ้นอยู่กับเรื่องบุญ ในทางพระพุทธศาสนา มากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีล ภาวนา นี่เป็นบุญใกล้ตัวที่เราท่านทั้งหลาย รู้จัก แล้วก็ ประพฤติปฏิบัติ กันเป็นประจำ ในฐานะของ ชาวพุทธคำว่าบุญคือทาน ทานก็คือการให้การเสียสละการแบ่งปัน ทัทมโนปิโยโหติผู้ให้ยอมเป็นที่รักของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย ทำอย่างไรจะให้เป็นที่รัก ของเทวดาและมนุษย์ก็ต้องรู้จักเป็นผู้ให้ ต้องรู้จักเป็นผู้เสียสละ หากเราทั้งหลายรู้จักเป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละได้ เราจะอยู่แห่งหนตำบลใด เราก็จะชื่อว่าเป็นที่รัก ของคน และก็ เทวดา การให้ในที่นี้ หลายท่านคุ้นกันอยู่กับ การให้ที่เรียกว่า อามิสทานคือการให้วัตถุสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นการให้เสื้อผ้าอาภรณ์ให้ข้าวปลาอาหาร ให้ ที่อยู่อาศัย นี่เรียกว่าเป็นการให้ อามิสทาน ส่วนประการที่สองคือธรรมทาน การให้ธรรมะ ให้คำสั่งสอนให้คำแนะนำ ในการประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ที่มีความสุขด้วยการสั่งสอน ด้วยการอบรม ด้วยจิตที่เป็นกุศลนี่เรียกว่าเป็นการให้ ธรรมะเป็นทาน นอกจากนั้น องค์ประกอบสำคัญของการยังทานให้เกิดขึ้น ก็เป็นส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นอามิสทานหรือว่าเป็นธรรมทานทุกสิ่งอย่างเหล่านี้ จะต้องมีองค์ประกอบสำคัญ องค์ประกอบสำคัญสามอย่างที่ ผู้ที่จะ ยังทานให้เกิดขึ้น ด้วยความเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์เนี่ย จะต้องมีองค์ประกอบทั้งสามประการนี้ อยู่ในทานดังกล่าว องค์ประกอบดังกล่าวนั้นก็คือหนึ่งเจตนาสมบัติ ประการแรกเลย การที่เราจะยังทานให้เกิดขึ้น เราจะต้องมีเจตนา ก่อนให้กำลังให้แล้วก็ให้เสร็จแล้ว ทั้งสามประการเนี่ย เรียกว่าเจตนาสมบัติ ก่อนให้ก็มีความตั้งอกตั้งใจ นะเตรียมสิ่งของเข้าของ หรือว่า วัตถุที่จะนำไปให้ ด้วยความปราณีตบรรจง นะไม่เป็นข้าวของที่ หมดอายุหรือว่าเป็นข้าวของที่เน่าเสีย ไม่เป็นข้าวของที่จะเป็นอันตรายต่อผู้รับ นี่เรียกว่าเป็นการยังเจตนาสมบัติ ก่อนให้ กำลังให้ มีจิตใจที่มั่นคงศรัทธาเลื่อมใส และเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ ว่าจะเกิดประโยชน์ ทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้ที่ รับ การบริจาคหรือว่าการให้จากของเรา ให้เสร็จแล้ว ก็จะต้อง มีจิตใจเบิกบาน ไม่ยึดติดไม่เสียดายไม่อะไรอาวรณ์ เหล่านี้เรียกว่าเจตนาสมบัติ เป็นองค์ประกอบสำคัญเลย องค์ประกอบสำคัญเนี่ย หากว่าเราท่านทั้งหลาย ไม่มี องค์ประกอบทั้งสามประการเนี่ยเจตนาสมบัติข้อแรกนี่นะก่อนให้ระหว่างให้ให้แล้ว ข้อใดข้อหนึ่งขาดไป หรือว่าไม่บริบูรณ์สมบูรณ์ก็จะไม่ชื่อว่าเป็นเจตนาสมบัติ ประการที่สอง วัตถุสมบัติ นั่นหมายถึงว่า วัตถุที่สมควรให้แก่ผู้รับ เป็นประโยชน์ต่อผู้รับ เราก็พิจารณา ในวัตถุที่จะให้ อย่างเช่นเราจะไปมอบถวายแด่พระสงฆ์องค์เจ้าก็ดูเหมาะควรแก่สมณะ บริโภค ก็จะเป็นวัตถุ เรียกว่า วัตถุสมบัติ เป็นองค์ประกอบสำคัญ ประการที่สามปฏิคาหกสมบัติ มีผู้รับที่สมควร แก่ทานนั้นๆเหล่านี้ ชื่อว่า เป็นองค์ประกอบ สำคัญ ในการยังทานให้บริบูรณ์สมบูรณ์ เราจะเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ในส่วนของทานนามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน เราจะต้องพิจารณาถึงองค์ประกอบทั้งสามประการนี้ หวังว่าท่านสาธุชนท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย ก็คงจะได้นำไปเป็นกระจก ในการส่องในการที่เราจะดำเนินชีวิต อย่างมีความสุข ในการยังทานให้เกิดขึ้น
เช้าวันพรุ่งนี้เราจะมาสดับพระธรรมเทศนาและบทแหล่ธรรมะกันต่ออดใจรอสักนิดนะคะเพราะตอนนี้ได้เวลาที่จะมาฟุตฟิตโฟไฟกับน้องเป็นหนึ่งกันแล้วละค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งมีพุทธศาสนสุภาษิตภาคภาษาอังกฤษมาฝากกันเช่นเคยนะคะ เริ่มจากบทที่ว่า ทุลโภ อังคะสัมปันโน คนที่ดีพร้อมทุกอย่าง หาได้ยาก ซึ่งคำในภาษาอังกฤษใช้ว่า A perfect person is difficult to find. A perfect person is difficult to find.
อัตตานัง ทมยันติปันทิตา บัณฑิตย่อมฝึกตน ซึ่งคำในภาษาอังกฤษใช้ว่า A learned man continually engages in self-improvement. A learned man continually engages in self-improvement. อัตตนาโจทยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง ซึ่งคำในภาษาอังกฤษใช้ว่า It is best to caution oneself. It is best to caution oneself. อัตตานัง นาติวัตเตยะ อย่าเป็นคนลืมตน ซึ่งคำในภาษาอังกฤษใช้ว่า Do not forget who you are. Do not forget who you are. จิตเตนะนิยติโลโก โลกหมุนไปตามความคิด ซึ่งคำในภาษาอังกฤษใช้ว่า Thoughts make the world go round. Thoughts make the world go round. อวิชชาปรมังมะลัง ความไม่รู้เป็นยอดแห่งมลทิน ซึ่งคำในภาษาอังกฤษใช้ว่า Ignorance is the worst of all vices. Ignorance is the worst of all vices. ปัญญาหิ เศรษฐา กุสลาวทันติ ปราชญ์กล่าวว่า ปัญญาประเสริฐที่สุด ซึ่งคำในภาษาอังกฤษใช้ว่า Wise men consider wisdom the most magnificent virtue of all. Wise men consider wisdom the most magnificent virtue of all. นั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมเองก็อยากให้เป็นหนึ่ง Speak Dharma in English ในเรื่องใดก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
ขอบพระคุณทุกคำแนะนำ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ท่านมีให้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกสาระที่รายการเรามอบให้จะเป็นประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา เรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ